realme C ยี่สิบเอ็ด Y Oppo A สิบหก vivo Y สิบสอง S ทั้ง สาม รุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นที่หาซื้อกันได้ง่ายๆนะครับ เราแค่เดินขึ้นไปบนห้างแล้วก็ไปหาเลือกซื้อได้เลยนะครับผมยิ่งช่วงนี้เปิดประเทศแล้วด้วยนะครับ ทั้ง สาม รุ่นนี้จะให้ราคามาที่เท่ากันเลยนะครับ อยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับผม ซึ่งราคาที่ผมอิงมาเนี่ยเอามาจาก Lazada นะครับผม ซึ่งเป็น Official ของแต่ละแบรนด์เลยนะและที่สำคัญนะครับ ถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนี้จบแล้วเนี่ย และอยากจะซื้อสักรุ่นหนึ่งนะครับผม ผมจะวางลิงก์สั่งซื้อของทุกรุ่นเลยไว้ที่ใต้วิดีโอนี้ให้ด้วยนะครับ อ่ะโอเค มาดูที่เรื่องของวัสดุแล้วก็การออกแบบกันนะครับผม เราก็คงจะบอกไม่ได้นะว่ารุ่นไหนเนี่ยดีไซน์ดีกว่านะครับผม แล้วแต่ความชอบของคนนะ แล้วก็ในเรื่องของวัสดุเนี่ยแน่นอนว่าเหมือนเหมือนกันอยู่แล้วนะครับผม มือถือราคาไม่เกิน ห้าพัน บาทเนี่ย ส่วนมากเนี่ยก็จะใส่เป็นพลาสติกมาให้นะครับผมแต่ที่เหมือนกันหมดทั้ง สาม รุ่นก็คือที่ด้านหน้าหน้าจอนะครับผม เลนส์กล้องหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นติ่งทรงหยดน้ำเหมือนกันหมดทั้ง สาม รุ่นเลยนะครับ แต่สำหรับใครที่ worry เรื่องของน้ำหนักเนี่ยจะบอกว่าน้ำหนักของทั้ง สาม รุ่นนี้เท่าๆกันเลยนะครับ แต่ว่าจะมีอยู่รุ่นหนึ่งนะครับที่บางที่สุดนะครับอยู่ที่ แปดจุดสี่ศูนย์ มิลลิเมตรนะครับ ก็คือตัว Oppo A สิบหก นั่นเองนะครับ แสดงว่ารุ่นนี้น่าจะจับแล้วก็กระชับมือมากที่สุดนะครับผมในเรื่องของการออกแบบแล้วก็ดีไซน์อ่ะแต่ว่าเราจะซื้อมือถือทั้งทีเนี่ยก็ต้องมาดูสเปคกันนะครับผมว่าแต่ละรุ่นเนี่ยจะเหมาะกับการใช้งานของเราหรือเปล่านะครับผมมาดูในส่วนของหน้าจอกันก่อนเลยนะครับผมหน้าจอนะครับผมเริ่มต้นด้วย realme C ยี่สิบเอ็ด Y ก่อนนะครับ Realme เนี่ยจะให้หน้าจอมากว้างที่ หกจุดห้า นิ้วนะครับ ความละเอียดที่ เอช ดี plus นะ แล้วก็สามารถดันแสงสว่างได้สูงสุดที่ สี่ร้อย นิตนะครับผม ส่วน Oppo A สิบหก เนี่ยจะให้หน้าจอมากว้างที่ หกจุดห้าสอง ความละเอียดที่ เอช ดี plus เหมือนกันเลยนะครับผม แล้วก็ดันแสงสว่างได้สูงสุดที่ สี่ร้อยแปดสิบ นิตนะครับ ส่วน vivo จะให้หน้าจอมาที่ หกจุดห้าหนึ่ง นิ้วนะครับผม ความละเอียดที่ เอช ดี plus เหมือนกันทั้ง สาม รุ่นเลยนะครับ ทั้ง สาม รุ่นเนี่ยจะใช้หน้าจอเป็นแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี เหมือนกันหมดเลยนะครับผม ซึ่งค่าความสว่างเนี่ยจะไม่ค่อยแตกต่างกันมากนะครับผม ส่วนตัว vivo Y สิบสอง S เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเขาให้แสงสว่างมาเท่าไหร่ เพราะว่าในสเปคเขาไม่ได้เขียนไว้นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความสว่างในการเอาไปใช้ข้างนอกนะ ผมให้ Oppo ก่อนละกันนะครับผม พูดกันตามตรงก็คือหน้าจอไม่ค่อยได้กินกันเท่าไหร่นะครับผม ไม่มีไม่มีอะไรที่มันดูแตกต่างกันมากนะ เรื่องที่สองนะครับมาในเรื่องของซอฟต์แวร์นั่นเองนะครับผม ตัว Realme นะครับผมจะได้เป็น Android สิบ นะครับ ครอบทับด้วย Realme ยู ไอ นะ ซึ่งก็จะเหมือนกับทาง vivo เลยนะครับ ได้เป็น Android สิบ ครอบทับด้วย FunTouch โอ เอส เวอร์ชันสิบเอ็ด นะครับผม ส่วนตัว Oppo A สิบหก เนี่ยจะได้ Android สิบเอ็ด แล้วนะครับผม แล้วก็ครอบทับด้วย ColorOS เวอร์ชันสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ซึ่งจะเห็นได้ว่าตัว Oppo เนี่ยได้ Android เวอร์ชันที่ใหม่กว่านะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าตัว Realme หรือว่า Vivo เนี่ยจะได้อัปเกรดเป็น Android สิบเอ็ด แล้วหรือยังนะครับผมยังไงก็ลองไปเช็คกันดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะอ่ะมาถึงในส่วนสำคัญของมือถือนะครับก็คือหัวใจในการทำงานนั่นเองนะครับนั่นคือเรื่องของ ซี พี ยู แล้วก็ จี พี ยู นั่นเองนะตัว Realme นะครับผมจะได้เป็น ซี พี ยู Unisoc ที หกหนึ่งศูนย์ นะครับความเร็วในการประมวลผลเนี่ยที่ หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ นะครับผม จี พี ยู เป็น Mali จี ห้าสิบสอง นั่นเองนะส่วน Oppo A เจ็ดสิบหก เนี่ยจะให้เป็น Helio จี สามสิบห้า ความเร็วในการประมวลผลที่ สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ นะครับ จี พี ยู เป็น Power วี อาร์ จี อี แปด สามสองศูนย์ นะครับส่วน vivo y สิบสอง s นะครับผมก็จะได้เป็น Helio พี สามสิบห้า นะจริงๆแล้วทั้งสองรุ่นนี้ไม่ค่อยทิ้งห่างกันมากนะครับผมความเร็วของ พี สามสิบห้า เนี่ยจะให้มาที่ สองจุดสามห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับอันนี้คือความเร็วสูงสุดนะแล้วก็ จี พี ยู เนี่ยจะเหมือนกับทาง Oppo เลยถามว่ารุ่นไหนจะเล่นเกมได้ลื่นกว่าจะใช้งานได้ลื่นกว่านะครับผมต้องบอกตรงนี้เลยนะครับว่าหลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้จัก ซี พี ยู ของ Unisoc ที่ทาง Realme เลือกใช้นะครับผมแต่บอกเลยเลยว่า ที หกหนึ่งศูนย์ จากทาง Realme เนี่ยสามารถเล่นเกมได้ลื่นไหลกว่าแน่นอนนะครับผมผมกล้ายืนยันเลยนะครับเพราะว่าสเปคของเขาเนี่ยสูงกว่านะครับในเรื่องของ ซี พี ยู ในเรื่องของ จี พี ยู เนี่ยทำได้ดีกว่าทำได้แรงกว่าแน่นอนนะครับผมเล่นเกมได้อย่างลื่นไหลกว่านะครับแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับผมที่น่าจะเป็นตัวที่ชี้ขาดเลยนะครับในเรื่องของประสิทธิภาพก็คือ Realme เนี่ยจะให้แรมมาที่ สี่ กิก ความจุที่ หกสิบสี่ กิกนะครับแล้วก็ตัว Oppo กับ Vivo เนี่ยจะให้แรมมาที่ สาม กิก ความจุที่ สามสิบสอง กิกนะครับผมอ่ะในราคาเท่ากันนะครับที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะถ้าพูดกันตามตรงก็คือเรื่องของประสิทธิภาพเนี่ยต้องยกให้ทาง Realme อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาใส่อะไรต่างๆนานาเนี่ยมาให้เยอะกว่านั่นเองนะครับทีนี้มาดูในเรื่องกล้องกันบ้างนะครับผมว่าใครจะกินใครนะครับผมอ่าทาง Realme นะครับผมจะให้กล้องมาทั้งหมดสูงสุดที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับมีเลนส์ macro แล้วก็เลนส์ depth sensor นะครับที่ สอง ล้านพิกเซลนะอย่างละ สอง ล้านพิกเซลนะครับผมไม่มีเลนส์วายมาให้นะครับผมถ่ายวิดีโอได้สูงสุดที่ Full เอช ดี แบบ สามสิบ เฟรมนะครับผมซึ่งสเปคเหมือนกันเลยนะครับกับ Oppo A สิบหก นะสเปคเดียวกันเลยนะครับผมส่วนที่จะดูด้อยกว่าเขาเนี่ยก็คือตัว vivo y สิบสอง s นั่นเองนะครับผมที่ให้มาเพียง สอง เลนส์นะครับแต่ว่าก็ขาดแค่เลนส์ macro ไปนะครับผมถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ใช้เลนส์ macro เนี่ยก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับผมอ่าแต่ดูเหมือนว่าจะไม่มี เอช ดี อาร์ มาให้นะสเปคของทาง vivo ที่เขาเขียนมาเนี่ยมาดูตัวกล้องหน้านะครับผมมากล้องหน้าจากทาง Realme นะครับจะให้มาที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับผมส่วน Oppo เนี่ยจะให้มาถึง แปด ล้านพิกเซลเลยนะครับผมก็แน่นอนว่าจะถ่ายภาพได้คมชัดกว่าเหมือนกับทาง vivo เลยนะครับผมที่ให้กล้องหน้ามาถึง แปด ล้านพิกเซลนะแล้วก็เป็นกล้องหน้าที่ให้ค่า f มาเยอะที่สุดด้วยนะครับถึง หนึ่งจุดแปด นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของกล้องหน้านะครับผมผมก็ต้องยกให้ทาง vivo เลยนะเพราะว่ายิ่งค่า f ที่เลขต่ำลงเนี่ยก็จะทำให้เรารับแสงได้เยอะขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราถ่ายตอนกลางคืนหรือว่า ที่ที่มีแสงน้อยเนี่ยก็จะถ่ายภาพได้คมชัดกว่าสว่างกว่านั่นเองนะครับผม อ่าทีนี้มาเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นั่นเองนะครับทั้งสามรุ่นนี้นะครับจะให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์เหมือนกันเลยนะครับผมแต่ว่าจะมีสเปคบางอย่างเนี่ยที่แตกต่างกันออกไปนิดนึงนะก็คือตัว Realme เนี่ยจะมี reverse charging ด้วยนะครับก็คือเปลี่ยนตัวเองเนี่ยเป็น power bank ชาร์จให้กับรุ่นอื่นได้นะครับเหมือนกับทาง vivo เลยนะครับที่สามารถเปลี่ยนตัวเองเป็น power bank ได้นะครับผมแล้วก็ชาร์จให้กับอุปกรณ์อื่นได้นะครับสูงสุดที่ ห้า วัตต์นะซึ่งตัว Oppo เนี่ยจะไม่สามารถทำฟังก์ชันตรงนี้ได้นะครับในส่วนของเรื่องสเปคอื่นๆนะครับผมอ่าก็จะมีในเรื่องของ ยู เอส บี นั่นเองนะครับที่ตัว Oppo เนี่ยจะเลือกใช้เป็น ยู เอส บี Type C แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอีกสองรุ่นเนี่ยก็จะแพ้ปัดตกไปนะครับผมเพราะว่ายังใช้ Micro ยู เอส บี เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ อยู่นะครับส่วนเรื่องของการสแกนลายนิ้วมือเนี่ยก็มีมาให้เหมือนกันหมดเลยนะครับตัว Oppo กับ Vivo เนี่ยจะให้การสแกนลายนิ้วมือมาที่ด้านข้างของตัวเครื่องนะครับส่วน Realme เนี่ยจะอยู่ที่ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบเลยนะครับสรุปนะครับผม Realme มีอะไรดีกว่าชาวบ้านเขาบ้างนะครับผม Realme เนี่ยจะได้ในเรื่องของ ซี พี ยู กับ จี พี ยู ที่แรงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะสามารถใช้งานทั่วไปแล้วก็เล่นเกมเนี่ยได้ดีกว่าสองรุ่นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับรวมถึงในเรื่องของแรมแล้วก็ความจุด้วยนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของกล้องเนี่ยก็ให้มาครบๆเลยนะครับขาดแค่เลนส์วายเท่านั้นเองนะส่วนตัว Oppo A16 นะครับก็จะได้ในเรื่องของหน้าจอที่เหมือนจะดีกว่านะครับเพราะว่าเขาสามารถดันแสงสว่างได้สูงสุดที่ สี่ร้อยแปดสิบ นิตเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้งานกลางแจ้งก็จะดีกว่านะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยได้เป็น Android สิบเอ็ด มากับกล่องเลยนะครับในเรื่องของการใช้งานทั่วไปแล้วก็การเล่นเกมเนี่ยไม่ได้ด้อยไปกว่ากันมากมายนะครับผมแต่ว่าตัว Realme เนี่ยอาจจะเล่นได้ดีกว่าแค่นั้นเองนะครับคือตัว Realme เนี่ยจะเปรียบเทียบได้กับ Snapdragon หกหกห้า อ่าตัว Helio จี สามสิบห้า เนี่ยก็อาจจะยังสู้ไม่ได้นะครับผมแต่ว่าถือว่าใช้งานทั่วไปแล้วก็เล่นเกมได้นิดหน่อยนะครับผมแล้วก็เรื่องของกล้องหน้าเนี่ยดีกว่าตัว Realme อยู่แล้วนะครับและที่สำคัญนะครับผมตัวนี้ Kai Wally นะครับเป็น ยู เอส บี ซี แล้วนะครับเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะซึ่งอีกทั้งสองรุ่นไม่ได้ให้มานะครับมาดูที่ตัว vivo นะครับผมจริงๆแล้ว vivo เนี่ยก็แอบอ่า disappointed ไปนิดหนึ่งนะครับผมเพราะว่าดูเหมือนจะมีแค่เรื่องเดียวนะครับที่จะเอาไปสู้กับชาวบ้านได้ก็คือเรื่องของกล้องหน้านะครับที่ให้มาที่ แปด ล้านพิกเซลกับค่า f ที่สูงกว่านะครับที่ หนึ่งจุดแปด นั่นเองมีแค่นั้นเลยนะครับผมอาจจะไม่แน่นะครับผมเผื่อใครชอบกล้องหน้าชัดๆคมๆใช่ไหมอ่า โอเคนี่คือทั้งสามรุ่นในคลิปนี้นะครับ ซึ่งที่ผมเอามาแนะนำเนี่ยก็คือเป็นรุ่นที่เราสามารถเดินไปหาซื้อได้ตามห้างได้เลยนะครับแบบว่าไม่ต้องสั่งออนไลน์เท่านั้นนะครับเหมือนแบบ Infinix อ่า Xiaomi นะครับหรือว่าจะเป็น Poco อะไรต่างๆนานาที่เขาเน้นขายออนไลน์อ่ะแต่ว่ารุ่นที่เขาต้องมีหน้าร้านเนี่ยแสดงว่าเขาก็ต้องเสียค่าการตลาดเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยสเปคเนี่ยอาจจะไม่ได้สู้เขาอยู่แล้วนะแต่ก็เชื่อว่ามีสาวกของ Realme Oppo Vivo นะครับผมอยากให้ผมทำคลิปแบบนี้อยู่แล้วนะ ยังไงถ้าเกิดว่าสนใจรุ่นไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ซื้อทางออนไลน์ได้เนี่ย ก็คลิกเข้าไปซื้อจากลิงก์ที่ผมวางไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับผม เพราะว่าลิงก์ที่ผมวางไว้เนี่ยจะเป็นลิงก์จากทาง Official เลยนะครับ ได้ของแท้แน่นอนนะครับ ส่งตรงจากแบรนด์เลย โอเคครับ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ในเรื่องของการเลือกทั้ง สาม รุ่นนี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ฝากช่วยกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะลงในทุกๆสัปดาห์ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย